ข่าวรุมเร้าพอสมควรนะครับ แต่ก็เรื่องจีนก็อาจจะมีข่าวดีบ้าง เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางด้วยกรุ๊ปทัวร์ได้แล้ว สิ่งนี้จะส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องการลงทุนอย่างไรบ้าง ผนวกกับเรื่องของมิติเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ แล้วหันมามองของเซ็ตของบ้านเราจะเป็นอย่างไร คุยประเด็นนี้เหล่านี้นะครับ มัดรวมกันนะครับกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนของบล. InnovestX คุณสุทธิชัย คุ้มวรชัย พี่ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ป๊อปครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ภาพรวมของจีนเนี่ย อย่างที่พี่พิษบอกไว้นะคะ ไม่ค่อยมีข่าวดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าการเปิดให้กรุ๊ปทัวร์ไปจุดหมายในประเทศต่างๆได้มากขึ้นเนี่ย จะได้อานิสงส์ในมิติของการเดินทางหรือเปล่า ท่ามกลางเศรษฐกิจจีนที่อาจจะได้รับแรงกดดันอยู่ณขณะนี้เนี่ยค่ะ
ครับผมว่าก็อย่างที่คุณเฟิร์นได้เรียนไปนะครับภาพของตัว อสังหาริมทรัพย์หรือว่า เรื่องของการ default อะไรต่างๆเนี่ยก็คงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับแต่ว่า ในมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวจีนเองเนี่ยเราคงไม่ได้มองบวกมากเท่าไหร่นักนะครับจุดหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวภาพของตัวการเปิดให้กรุ๊ปทัวร์เข้ามา ได้มากขึ้นนะครับประเด็นนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่เข้ามาในตลาดเมื่อช่วงประมาณสักปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลักๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดมองไปจริงๆก็คือเป็นบวกกับภาพของตัว reopening จีนนะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าของไทยเราเนี่ย คงไม่ได้ประโยชน์ตรงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งที่3แล้วล่ะที่เขามีการเปิดนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถือว่า มีค่อนข้างมีประเทศที่เขาเปิดให้กรุ๊ปทัวร์เนี่ยไปออกไปได้มากขึ้นมากกว่าประมาณสักผมว่าอีกสักเท่าหนึ่งเลยนะครับจากเดิมที่รอบที่1รอบที่2เนี่ยมีประมาณสัก60ประเทศนะครับรอบนี้เนี่ยประมาณสัก70กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเป้าหมายให้คนเดินทางได้เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนของไทยเราเองอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับว่าเราเนี่ย ได้เปิดมาตั้งแต่ในรอบแรกแล้วนะครับเป็นแบบนี้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในภาพของตัวคนที่ได้ เปิดในรอบ3เนี่ยจริงๆก็คือมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีออสเตรเลียแล้วก็ในส่วนของตัว อังกฤษแล้วก็ตัว US นะครับ ประมาณ5ประเทศนี้ในยะด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นหลักเป็นภาพของตัวการเมืองระหว่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าประเทศที่พูดมาส่วนใหญ่เนี่ยก็มีเหมือนกับมีข้อพิพาทกันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการส่งสัญญาณนะว่าอาจจะมีการผ่อนคลายความตึงเครียด ลงในระดับหนึ่งในภาพตรงนี้ที่ให้ทางทัวร์จีนเนี่ยสามารถที่จะไปได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูในรูปนี้เนี่ยนะครับที่ทางทีมงานเอาขึ้นมานะครับก็จะพบว่า ทางซ้ายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือจะพบว่าการเดินทางนะครับระหว่างประเทศทางอากาศเนี่ยของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยยังฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับตอนนี้ยังติดลบประมาณสัก 30% เมื่อเทียบกับปี 2019 นะครับถ้าเกิดดูในรูปเนี่ย ยกเว้นในส่วนตัว Middle East ในแถบที่2นะครับที่มีผลจาก low base นะครับอันนั้นเราอย่าไปดูมันนะครับก็อาจจะเป็นมีแค่เฉพาะอเมริกาเท่านั้นเองที่ตอนนี้เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเหนือปี 2019 นะครับในขณะที่ฝั่งของเอเชียเนี่ยยังค่อนข้างต่ำมากนะครับรูปทางขวาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของตัวเอเชียแปซิฟิกประเทศที่ชาวจีนเริ่มกลับมาเดินทางนะครับซึ่งจะเห็นว่า ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับมีครึ่งหนึ่งเนี่ย 50% มีเฉพาะแค่ฝั่งของตัวฮ่องกงแล้วก็ ส่วนของตัว ไทยเราเองเนี่ยก็ยังอยู่ไม่ถึง 40% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางของชาวจีนเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ภาพของตัว อุตสาหกรรมที่มีโอกาสจะได้ประโยชน์นะครับผมว่าลองไล่เรียงกันเนี่ย สิ่งที่อุตสาหกรรมที่ InnovestX เรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วเราก็มองหุ้นในกลุ่มนี้มาตลอดก็คือกลุ่มที่เป็นOTA หรือว่า Online Travel Agency นะครับซึ่งในกลุ่มนี้เช่นพวก Trip.com หรือว่า Expedia เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากภาพของการจองห้องพักหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินได้มากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นสนามบินของตัวประเทศจีนนะครับก็ถ้าเกิดมีคนเดินทางออกมามากขึ้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับจริงๆถ้าเกิดเรามองออกไปนอกเหนือจากจีนนะครับ ประเทศที่ได้เปิดมาในรอบนี้เนี่ยอย่างอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมี theme park อยู่พอสมควรนะครับเราอาจจะไปมองคนที่เป็น theme park เช่นดิสนีย์นะครับแต่ว่าดิสนีย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงๆภาพ จากภาพนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ดิสนีย์เนี่ยมีขาหนึ่งที่เป็นสตรีมมิ่งนะครับแต่ว่าสตรีมมิ่งในช่วงสัปดาห์ก่อนดูก็มีประเด็นบวกเข้ามานะครับเกี่ยวเรื่องของการปรับเพิ่มราคาของตัวดิสนีย์เองนะครับแล้วก็ไม่ให้แชร์ password ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ Netflix ที่ทำมาก่อนหน้านะครับแต่ว่าถ้าพูดกันโดยรวมๆเนี่ยจากกลุ่มประมาณสัก3กลุ่มที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับผมว่ากลุ่มของ OTA เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยผมว่าการเปิดเมืองรอบใหม่ของจีนเนี่ยน่าจะเป็นบวกนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นเลยว่ากลยุทธ์การลงทุนในส่วนตัวจีนเนี่ยเรายังคงเน้น selective นะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยก็ต้องเรียนว่ายังดูเปราะบางอยู่นะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ยังดูอ่อนแอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่า ตัวความเสี่ยงนะครับของตัวจีนเนี่ยก็อาจจะมี ในภาพของตัวเศรษฐกิจโลกนะครับที่อาจจะชะลอตัวลงมาแล้วเราก็เห็นตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกที่ติดลบมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับพี่ป๊อปครับผมขออนุญาตไปที่เซ็ตหน่อยได้ไหมครับเพราะตอนนี้ผมว่าผลประกอบการก็เริ่มอาจจะทยอยประกาศออกมาแล้วกลุ่มไหนมีความน่าสนใจต่อไตรมาสที่3ปีนี้บ้างครับพี่
จริงๆแล้วที่เราดูนะครับในภาพของตัวผลประกอบการที่ออกมาในไตรมาสที่2เนี่ยผมว่า ออกมาถือว่า in line พอสมควรนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมต่อไปเนี่ยผมว่า ในส่วนของไตรมาสที่2เนี่ยมันข้างหลังเราแล้วนะครับเราควรจะมองไปข้างหน้านะครับในไตรมาสที่3หรือว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมว่ามีประมาณสัก 3-4 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่มองว่าผลประกอบการเนี่ยน่าจะดูดีต่อนะครับกลุ่มแรกที่เอาขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มน้ำมันนะครับกลุ่มน้ำมันเนี่ยในส่วนของตัวไตรมาสที่2ที่ออกมาเนี่ยผลประกอบการออกมาอ่อนตัวทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ หลักๆถ้าเกิดเราดูเนี่ยราคาน้ำมันก็แย่ลงนะครับในไตรมาสที่2ที่ผ่านมานะครับค่าการกลั่นค่าการตลาดแล้วก็ส่วนต่างปิโตรเคมีทุกตัวเนี่ยดูเหมือนกับอ่อนแอลงหมดเลยนะครับแต่ว่าผลประกอบการเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ยออกมาตามคาดแล้วก็อาจจะมีดีกว่าคาดบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันสะท้อนภาพหนึ่งนะของตลาดในช่วงไตรมาสที่2ที่มองว่ากลุ่มนี้มันแย่นะครับแต่ว่ามองข้ามไปข้างหน้าเนี่ยนะครับผมว่า มันเริ่มดูดีขึ้นนะครับเพราะว่า ในภาพของตัวราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มดีดตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของค่าการกลั่นเองเนี่ยก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เรามองนะครับในส่วนตัวกลุ่มนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสในการ trading ในภาพของตัวไตรมาสที่3ที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยเราเน้นไปที่กลุ่มที่เป็น น้ำมันขั้นต้นแล้วก็น้ำมันขั้นปลายนะครับแต่ว่าปิโตรเคมีเนี่ยเราอาจจะระมัดระวังอยู่นะครับซึ่งก็ไปสอดคล้องกับภาพของจีนนะครับถ้าจีนยังไม่ฟื้นเนี่ยปิโตรเคมีก็มีโอกาสที่จะฟื้นยากหน่อยนะครับอันนั้นคือกลุ่มที่1ที่เรานำเสนอนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยงบไตรมาสที่2ออกมาถือว่าค่อนข้างดีนะครับดีขึ้นทั้ง
ค่ะ
year on year ทั้ง Q on Q นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะครับ ในภาพนี้เนี่ยมองข้ามไปในครึ่งปีหลังนะครับผมว่า ในภาพของตัวครึ่งปีหลังเนี่ยการท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีปัจจัยที่บวกจากเรื่องของตัวปัจจัยฤดูกาลนะครับค่าห้องพักก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็น่าจะมีการกลับมาจัดอีเวนต์แล้วก็สัมมนาต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่2ที่เรามองว่าดูมีความน่าสนใจต่อเนื่องไปในไตรมาสที่3นะครับกลุ่มที่3นะครับจะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยงบในไตรมาสที่2เนี่ยก็ดีขึ้นทั้ง year on year ทั้ง Q on Q นะครับแล้วก็ฉายเห็นภาพอย่างหนึ่งว่า ผลประกอบการเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วล่ะในช่วงไตรมาสที่1ไตรมาสที่2เนี่ยฟื้นตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าน่าจะดีขึ้นอีกโดยเฉพาะไตรมาสที่3นะครับเพราะว่าช่วงไตรมาสที่3เนี่ยปกติจะเป็น high season นะครับเพราะว่าคนจะเตรียมซื้อของก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็จะมา ซื้อกันในช่วงไตรมาสที่3นะครับแล้วก็จุดหนึ่งก็คือต้นทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟหรือว่าต้นทุนทองแดงเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะครับอันนี้ก็จะทำให้
อืม
margin เนี่ยยังคง expand ต่อไปได้นะครับกลุ่มสุดท้ายที่อยากจะนำมานำเสนอแล้วก็ฝากกันนะครับก็คือกลุ่ม
อืม
ที่เป็นเรื่องของตัวการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ไตรมาสที่2เนี่ยผลประกอบการเนี่ยทรงตัว
อืม
year on year นะครับแล้วก็ Q on Q ลดลงนะครับแต่ว่ามองข้ามไปในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย seasonal ก็คือฤดูฝนมาฤดูหนาวต่อนะครับก็จะเป็นช่วงที่ปกติแล้วเนี่ยจำนวนเข้าการเข้ารักษาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในภาพของตัวโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยก็ได้จะประโยชน์จากเรื่องของตัวการเข้ามาของผู้ป่วยต่างชาตินะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยต่อหัวเนี่ยจะสูงกว่านะครับในขณะที่โรงพยาบาลขนาดกลางและเล็กลงมาเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มค่าเหมาจ่ายของประกันสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็น่าจะมีภาพที่ดูดีขึ้น
อืม
อืม
เช่นเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณป๊อปคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปครับ
คุณสุริชัย คุ้มวรชัยนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าอยากจะซื้อหุ้นจีนนะคะเน้น selective นะคะเพราะว่าเศรษฐกิจอ่อนแอเงินฝืดอยู่เลยแล้วก็เห็นปัญหาหลายประเด็นทีเดียวนะคะส่วนหุ้นไทยไตรมาส3นะคะให้ดู4กลุ่มนะคะ1กลุ่มพลังงานนะคะเน้น trading หุ้นที่น่าจะฟื้นตัวได้ก็คือต้นน้ำกับกลางน้ำนะคะ2คือกลุ่มท่องเที่ยวที่จะได้อานิสงส์ในช่วง high season ในนับจากนี้ไปนะคะ3ก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็4คือกลุ่มการแพทย์นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ